大家好สวัสดีครับทุกคน รู้สึกตื่นเต้นและดีใจได้มาพบกันอีกครั้งหนึงนะครับ วันนี้จอมยุทธอี้ Chinese Master จะมาให้ความรู้ด้านภาษาจีน ที่เอาไปใช้ง่ายๆนะครับ พูดจีนง่ายเก่งจีนไวกับจอมยุทธอี้ Chinese Master วันนี้เราจะมาเรียนคำว่าขอบคุณนะครับ ภาษาจีนคำว่าขอบคุณพูดว่าอะไรครับ谢谢ถูกต้องครับ หลายๆท่านพอเคยได้ยินนะครับว่าขอบคุณภาษาจีนเรียกว่า谢谢ทีนี้เวลาพูดคำว่า谢谢ขอบคุณเนี่ยมันจะมีเทคนิคนิดนึงนะครับในการใช้คือว่า谢ตัวแรกออกเสียงยาวนะครับออกเสียงยาว谢ตัวหลังออกเสียงสั้นนะครับสั้นและเบานะครับออกเสียงว่า谢谢谢谢谢谢เอาลองออกเสียงดูสิครับ ดีมากครับออกเสียงว่า谢谢นะครับ谢谢แปลว่าขอบคุณ เสร็จแล้วถ้าจะบอกว่าขอบคุณมากขอบคุณมากภาษาจีนพูดว่าตัว谢นะครับออกเสียงว่าตัว谢ตัว谢เราออกเสียงดูสิครับว่าออกเสียงว่าอะไรครับ ตัว谢นะครับ แรกๆในการฝึกภาษานั้น ไม่ต้องรีบเร่งนะครับในการออกเสียงช้าๆชัดๆนะครับ ขอบคุณพูดว่า谢谢นะครับออกเสียงว่า谢谢ยอดเยี่ยมครับ ถ้าขอบคุณมากพูดว่าอะไรครับขอบคุณมากพูดว่าตัว谢นะครับตัว谢คำว่า谢谢ว่าขอบคุณนะครับ ตัวแปลว่ามากนะครับ ตัวแปลว่ามาก ตัว谢แปลว่าขอบคุณมาก ตัว谢แปลว่าขอบคุณมากนะครับ บางครั้งอาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะเคยได้ยินคำว่า谢谢你谢谢你พูดได้ไหมได้ครับภาษาจีน คุณจะพูดว่า谢谢ก็แปลว่าขอบคุณ ความหมายก็ครบถ้วนอยู่แล้ว หรือจะพูดว่า谢谢你ก็ได้ครับ谢谢你ก็ได้เหมือนกัน เช่นกันได้เช่นกันครับ ฉะนั้นการขอบคุณในภาษาจีนก็ใช้ได้หลากหลาย หรือถ้าจะใช้อย่างเป็นทางการนิดนึงนะครับ ขอบคุณอย่างเป็นทางการนิดนึง เราจะใช้ภาษาจีนว่าอะไรดีเอ่ย เราจะใช้คำว่า感谢นะครับ ขอบคุณอย่างเป็นทางการ เป็นทางการนิดนึง ก็ใช้คำว่า感谢นะครับ感谢ออกเสียงว่า感谢นะครับ感谢ขอบคุณอย่างเป็นทางการนะครับ เอาละครับผมอยากให้ฝึกภาษาจีนง่ายๆนะครับเริ่มจากจุดเริ่มต้นง่ายๆขอบคุณพูดว่าอะไรครับขอบคุณพูดว่า谢谢谢谢ขอบคุณมากพูดว่าตัว谢นะครับ ตัว谢ขอบคุณอย่างเป็นทางการพูดว่าอะไรครับขอบคุณอย่างเป็นทางการพูดว่า感谢ออกเสียงว่า感谢。